ไอดอลผมเลยนะ
ขอบคุณมากครับ
ผม มักจะมาจากตระกูล มักจะมาน้อยมากๆนะครับแล้ว
โอ้โห ใครจะเอาผมลงอะ ใครจะเอาผมลง ใครจะเอาผมลงใครจะเอาผมลง ใครจะเอาผมลง ปังต่อย แล้วก็ต่อยแล้วก็ต่อยแล้วก็ต่อย ปังต่อยแล้วก็ต่อยแล้วก็ต่อย ปังอุ้ยแรงต่อยโอ้โหมันเก็บกองหลังกูไป ไอ้โจ๊กหมูไปตายซะ ควิกซิลเวอร์อ๋อควิกซิลเวอร์ว่ะ เราไปรอควิกซิลเวอร์มาแล้วหลังจากที่กูทำคลิปไป ปั๊ม อุ้ยอุ้ย แรงนะมันแรงเอาเรื่องนะอุ้ยอุ้ย อุ้ย ใช้ได้เลยนะอุ้ย10,000แล้วอะ แต่มีของทองนี่ไง อุ้ยตายไป เฮ้ยเฮ้ย สู้ได้ใกล้เคียงไงนะเว้ย อะไรอะไร อุ้ยเพิ่ม อะไรดี ถ้าอย่างนี้นะเราก็ แต่ให้ไวดีครับ นี่บลัตเตอร์ มาดิไวพี่นี้เก็บหมดหรือเปล่า ไม่ได้ damage สูงมาก แต่พี่ เน้นกระทืบทุกตัวพี่เน้นถึกด้วย บัง อุ้ยเพื่อนโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเว้นเก็บงาน ลากระเฉย ตี ตีธรรมดาพอสายตีธรรมดาแต่ damage ก็เยอะอยู่ดีมีไอ้คราเคลน ยิงหนึ่งปืนไอ้เหี้ยยิงครั้งเดียวได้นกสองตัวไอ้น้อง อันนี้ได้เซ็ตสองตัว มังกรหน้าโอ้โหมังกรหน้าโคตรแรง วายกูก็อึดย้วย อึดย้วย แต่กูแต่แยกล่างแยกกองพลัง ไหวเหรอไอ้หนุ่มไหวเหรอพี่ลุมนะ ไอ้หนุ่มไม่ไหววะ เซตสองดาว เชี่ย ในโดอาเสา ไดโนอาทิตย์แม่ง 8,000 กว่า เลือด 8,600 8,500 โอ้ยมันนั่นดีด้วย เฮ้ยปรับเขาให้ดีอย่ายิงไอ้ไอ้ฟอร์จูนนี่ บังเจอแซกทุบหัวไป มี damage ในตัวด้วยโคตรขี้โกงอะแซกอะแบตเลอร์6 46,000จะดูเลือดไปอยู่ แต่เนตัน cypher ฮิตกับโอ้ย กับบุญบอดไม่ฮิตว่ะ สายลูกผสมแล้วไงวะเนี่ย อันนี้สายกลางนะเนี่ยเดินสายกลาง ครบละ นี่เจอวาย เจอวาย วายทำไมนี่เจอวาย ปัง ต่อย เฮลไฮด้า เจอเฮลไฮด้ากูไป เจอวายเฮลไฮด้า ไฮด้า